ประเทศไทยนี่สุดยอดจริงๆนะครับปลูกต้นไม้นะครับ ขนาดในตัวเมืองนะครับพี่ๆขนาดในเมืองนะครับ ยังมีต้นประดู่ราคาแพงนะครับ บ้านมาเม็ดเนี่ยไม่มีนะครับ ผม อย่าว่าแต่ในเมืองเลยครับ อยู่ในตามภูตามเขานะครับ ก็ยังตัดขายหมด สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ ตอนนี้มันไม่อยู่ที่ ฟุตบาท ถนนราชดำรินะครับผม มันไม่ก็จะพา FC นะผมมาดูอีกมุมหนึ่งของ ประเทศไทยหรือฟุตบาทนะครับผม ก็จะสังเกตได้เห็นว่านะครับผม ตรงกลางของฟุตบาทนะครับผมก็จะมีต้นไม้นะครับ ต้นไม้ราคาแพงแล้วนะท่านผู้ชมครับ ต้นไม้ราคาแพงนะครับผมเป็นต้นประดู่นะครับผม ต้นประดู่นะครับ บ้านมามิตรนี่เป็น ต้นไม้หายากเลยครับ ต้นประดู่ราคาแพงนะครับส่วนมากก็จะนะครับผมตัดขายหมดนะครับผมแต่ว่าประเทศไทยนะครับผม ดูอนุรักษ์ไว้นะครับผม แล้วก็ฟุตบาทนะครับผม กว้างมากนะครับผม นี่คือฟุตบาทของประเทศไทยนะครับผมบ่าวมิตรเห็นในอีกคลิปหนึ่งนะครับผมที่ คลิปน้อง บ่าวคอมมอนนะครับผมไปถ่ายฟุตบาทที่เวียงจันทน์นะครับผมบ้านมาเม็ด นะครับผมโอ้โห ความกว้างนะ ฟุตบาทบ้านมาเม็ดนะครับผม1 เมตรนะครับ ความกว้าง1 เมตร แล้วก็ มีร้านค้าร้านขาย เต็มเลยครับ เห็นคลิปนั้นก็เห็นโอ้โหเห็นแล้วก็ รู้สึกอายนะ รู้สึกอายนะครับผมเพราะว่าจุดนั้นที่น้องถ่ายนะครับผม น้องถ่ายเป็นจุดในเมืองเลยนะเรียกได้ว่าในตัวเมืองเลย นะครับผมแต่ว่า ฟุตบาทนี่ไม่เป็นระเบียบเลยนะครับ ก็จะมี รถเก๋งรถกระบะนะผมจอดปีนฟุตบาท กันทั้งแถบเลยครับมันไม่เห็นแล้วก็โอ้โหเนาะ รู้สึกว่าอายนะครับผมเพราะว่า ฟุตบาทหรือว่าถนนหนทางนี่เป็นสายเลือดใหญ่นะครับผม เป็นหน้าเป็นตาให้กับ ประเทศเลยนะครับผมแต่ว่าไปบาเมตไปเห็นแล้วก็โอ้โห นะครับดูครับพี่ๆครับดู ต้นไม้ราคาแพงนะครับผมมาอยู่ที่ประเทศไทยนะครับผม ประเทศไทยอนุรักษ์ไว้นะครับแต่บ้านมะเม็ด ตัดขายหมดนะครับผมต้นไม้นี่แหละสิ่งที่บะเม็ดอยากให้ พี่ FC หลายคนนะครับผมเห็นนะครับผมหรือว่าเห็นอยากให้คนบ้านบะเม็ดนะผมมาเห็น ต้นไม้นี่ครับ ราคาแพงนะครับผมคนไทยอนุรักษ์ไว้ นะครับ ก็คือนะครับ คนไทยนะครับ มองเห็นคุณค่าของต้นไม้นะครับ ผมปลูกไว้ นะครับ ผมแล้วก็ เขา FC ของบ่าวมิตรบอกว่านะครับผม ปลูกต้นไม้เยอะนะฮะ จะลด มลพิษอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับบ่าวมิตรก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่าก็สิ่งที่บ่าวมิตรสัมผัสได้นะครับ ผมก็คือเย็นนะครับผม ถึงว่าจะแดดนะครับผม แต่ว่าก็เย็นนะ เพราะว่ามีต้นไม้ บกปิดบังแสงแดดนะครับผมนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะ กวาดฟุตบาทนะครับผม นี่ครับ ประเทศไทยนี่สุดยอดจริงๆนะครับปลูกต้นไม้นะครับ ขนาดในตัวเมืองนะครับพี่ๆขนาดในเมืองนะครับ ยังมีต้นประดู่ราคาแพงนะครับ บ้านบ่าวมิตรเนี่ยไม่มีนะครับ ผม อย่าว่าแต่ในเมืองเลยครับ อยู่ในตามภูตามเขานะครับ ก็ยังตัดขายหมด ข้างหน้าบ่าวมิตรก็จะเป็น สถานีรถไฟฟ้า BTS ราชดำรินะครับผม แล้วก็เดินตรงไปนะครับผม ก็จะไปแยก น่าจะเป็นแยกสยามหรือแยก ราชดำรินะครับผม แล้วก็ เป็นศาลท้าวมหาพรหมนะตรงนั้นนะครับ แล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผม นะครับ ประเทศไทยนะครับผม ก็จะมีรถไฟฟ้าตาม จุดต่างๆนะครับ ผมนี่ครับเป็นจักรยาน ไฟฟ้านะครับ สักครั้งหนึ่งมันก็อยากจะลองปั่นนะครับ ว่าจะใช้ยังไงนะครับ ผม ชำระ เงินยังไงนะครับผมก็ยังไม่รู้นะครับ ผมสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวมิตรจะ ชวนเพื่อนมา ลองปั่นดูนะครับ ว่าจะแพงไหม ราคาเท่าไหร่นะครับ ผมก็อยากจะรู้นะครับ นี่คือถนนฟุตบาทของ เมืองไทยนะครับผมก็จะมี ชาวต่างชาตินะครับผมมาเดินเยอะนะครับ ดูครับความสะอาดของฟุตบาทของประเทศไทยนะครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับผมที่บ่าวมิตรอยากจะ ถามพี่ๆ FC นะครับผม ถามพี่ๆ FC นะครับ ตรงที่ตรงใกล้ๆกับ ตามฟุตบาทนะครับผม จะมี เหล็กแดงๆมาแบบนี้นะครับผมบ่าวมิตรก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ
เกิดความเข้าใจ
ฮะ มันคืออะไรอ่ะ
ท่อส่งน้ำ
ท่อส่งน้ำ
เนี่ย เวลาเกิด
เดี๋ยว
ไฟไหม้หรือว่าเกิดเหตุอะไรเขาก็จะมาเอารถ
อ๋อเอาน้ำตรงนี้เหมือน ท่อแบบอะไรนะเรียกว่าเติมน้ำ แม่นบ่
แม่น
อย่ามั่วนะได้ FC ด่านะ
เพราะว่า
<laughs> มั่วไม่ได้
เขตเจริญนี่เวลาเกิดยัง
อ๋อ
เขาเรียกว่าเตรียมพร้อมที่แบบ ป้องกันไว้ก่อน
อ๋อครับครับ
เพื่อให้สิเกิดขึ้น
ก็คือ บ่าวอ้อมบอกว่าเป็นที่เป็นจุดเติมน้ำ สำหรับเกิดอุทกภัยแบบ ไฟไหม้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะ รถดับเพลิงนะผมก็จะมา เอาน้ำตรงนี้ได้นะครับผม ผมก็ไม่รู้นะครับ
เมื่อก่อนก็ ไม่รู้แต่ว่าพี่ FC เขาบอก
อ๋อพี่ วันนี้ถนนค่อนข้างจะโล่งนิดนึงเนาะ มันมีถ้าช่วงเย็นๆนะรถจะติดนะผมคิดคาดว่านะเพราะว่าอันนี้เป็นถนนหลักหรือว่าถนนใจกลางเมือง ใจกลางเมืองนะครับผมแต่ว่าก็ยังมี หลากหลายทางเลือกนะสำหรับถ้าเกิดว่า รถติดนะครับผมก็นั่งรถไฟฟ้า BTS จะเดินทาง สะดวกสบายแล้วครับผมถือว่าหลีกเลี่ยงการ หลีกเลี่ยงรถติดได้นะครับวันนี้คือประเทศไทยนะครับ นี่คือ จุดนี้โรงแรม ดู รัชดาภิเษก ดูครับถนนฟุตบาทประเทศไทยนะครับ ใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมบ่าวมิตรก็มาอัปเดตคลิปสั้นๆให้พี่ๆ FC ได้รับชมนะครับ ขอบคุณ ท่านนะครับผมที่รับชมให้กำลังใจบ่าวมิตรนะครับ